ละ มีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอยากให้มันเกิด แต่ไม่เคยคิดว่าแล้วเราจะทำอะไรให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับที่สำคัญมากๆเลยคือเราคิดได้เยอะแยะเลยนะครับเราอยากให้องค์กรเติบโตในรูปแบบต่างๆนะครับอยากให้องค์กร มีกำไรมากขึ้นอยากให้มีความสามัคคีมากขึ้นนะครับอยากให้อะไรดีๆเกิดขึ้นมากมาย แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยคือแล้วเราเนี่ยจะเริ่มต้นทำอะไร ให้กับองค์กร ให้มันเป็นไปตามเป้าหมายได้บ้าง นะครับเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะครับเราช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะผมก็เชื่อว่าเป้าหมายที่เราอยากได้นะอย่างที่บอกความสามัคคี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะค่อยๆได้มานะครับแล้วก็ทรายนะครับคือสัญญาณที่ดีมากๆเลยหลายๆคนพูดถึงนะครับว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เติบโตมากๆนะครับแล้วเราก็ได้ incentive ได้โบนัสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่ได้ <laughs> เราก็ยังไม่ได้ <laughs> รู้สึกอิจฉาเล็กๆไม่ได้นะครับก็รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นสัญญาณที่ดีแหละนะครับเพราะทุกคนเริ่มตื่นตัวแล้วเริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดเราขยับเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้วเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้น นะครับก็ขอฝากเอาไว้ทั้งสามข้อนะแล้วก็ขอเสียงตบมือกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับ เวิร์กช็อปนี้นะครับก็อยากให้พวกเราทุกคนนะก็ฝากกลับไปทำการบ้านกันต่อแล้วกันนะอาจจะไปทำเวิร์กช็อปกันเล็กๆเป็นกลุ่มย่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะไปไปลองคิดดูนะครับแล้วก็